สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เรามาดูนะคะ โอ้โห มีเต่านะคะ น้องเต่านะคะ ดูปลานะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ นี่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 นะปลานิลนะคะ โอ้โหนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ปลานิลนะคะ โอ้โห อวบๆอ้วนๆนะคะ ปลาสวยงามก็มีนะทุกท่านนะ ดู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  ดูนะคะ ทุกท่านดูเด้อดูเด้อนะคะ นี่ มีปลาสวยงามเลยเนาะ ดูเต่านะคะ เนี่ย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  ปลาสวยงาม ปลาเงินปลาทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ โอ้โห ปลานิลตัวนี้นะ โอ้โห คนเนื้อคงจะหวานนะ <laughs> พูดเล่นนะ พูดเล่นนะ อย่าไม่ได้ใจดำขนาดนั้นหรอก <laughs> โอ้ย ยุงก็กัดเรานะ ถ่ายคลิปยุงก็กัดนะทุกท่านนะ ช่วยดูคลิปพยาอบด้วยเด้อนะคะ เรามาถ่ายปลานะคะ ยุงก็กัดด้วยนะเนี่ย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  โอ้โห ปลาเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย ดูนะคะ ดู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  มาดูปลากันนะคะทุกท่านนะนะ ดูกันเด้อนะคะ โอ้ตัวเต่าก็ลอยคออยู่โน่นนะคะโน่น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  จะถ่ายคลิปยุงก็กัดนะคะทุกท่าน เอาดูปลากันต่อนะคะ อืม การดูปลานี่ก็เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งนะคะทุกท่านนะ ว่าเหมือนได้อบไหม อืม มันมีความสุขยังไงก็ไม่รู้นะ อยากจะดูเขาสบายหูสบายตาสบายใจประมาณนั้นนะ แหวกว่ายวนเวียนอยู่ในน้ำนะคะ รออาหารนะคะ วัวเต่าด้วยนะ อือหือ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ก็คงรู้ว่ามีคนอยู่นี่นะ เขาก็มานะคะ โอ้ ทุกท่านเอ้ยนะคะ เราไม่อยากจะบรรยายนะคะ ลูกปลาก็สวยงามนะคะ แต่หกก็คงต้องหยุดนะคะ ทุกท่าน ไม่ไหวนะคะ ยุงกัดนะคะ ดูนกนะคะ คงจะได้คลิปน้อยๆ ไม่ได้เยอะนะคะ เราต้องรีบนะคะ ยุงกัดเนี่ยอย่างขนาดหนักเลยนะคะ ดูน้องนกนะคะ โน่นอยู่บนโน้นนะคะ น่าฝนก็ตกลงมาเลยนะคะ น่าเห็นนะคะ น่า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  บรรยากาศได้บรรยากาศไหมเนี่ย ได้บรรยากาศไหม ยุงก็กัด ฝนก็ตก ยุงก็กัดนะคะ เนี่ยน่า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  โอ้โห ลายแล้วนะคะ หน้าจอลายแล้วนะคะ ทุกท่านนะ เราต้องรีบเข้ามาที่ศาลานะคะ ทุกท่านหลบฝนก่อนนะ มาดูบรรยากาศรอบๆนะ ฝนตกนะคะ ทุกท่านฝนตกแล้วนะคะ นกก็บินว่อนเลยนะคะ อืม อยากให้ดูปลานะคะ แต่ ฝนตกก่อนนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คุณต้องรีบกลับบ้านนะคะ แล้วต่อต่อสู้กับยุงไม่ไหวนะคะ ได้ขนาดนี้ก็พอแล้วนะคะ เนี่ยดูบรรยากาศรอบๆก็พอเนาะ ยุงกัดเรานะคะ เราคงจะไม่ไหวนะคะ ออกจากศาลาคงจะกางร่มกลับบ้านเลยนะทุกท่านนะไม่ไหวไม่ไหวนะคะเราทนไม่ไหวนะ โอ้ย อะไรมันจะแสบปวดร้อนขนาดนี้นะ โดนยุงกัดนะทั้งนิ้วมือนิ้วเท้านะคะเขากัดอะไรขนาดนี้นะ ทนเอาสักอีกห้านาทีนะคะทุกท่านดูคลิปห้านาทีจบเลยนะคะ จบจะกางร่มกลับบ้านแล้วค่ะไม่ไม่ได้นะไม่ไหวนะคะ ขอเอาคลิปแบบง่ายๆสั้นๆแค่นี้นะเนี่ยตอนเมื่อกี้ตอนที่อยู่ไปนั่งไลฟ์นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ป่านะคะป่าเยอะยุงก็กัดนะ ดูนกดูอะไรนะคะ จบอยากได้คลิปนะคะแต่ไม่ไม่ไหวนะคะยุงกัดเมื่อคืนนะคะ มันอะไรจะทรมานขนาดนี้มันกัดเราเยอะมากเลยนะ โอ้ย จบคงจะไม่มาอีกแล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะอันเก่ายังไม่หายเลยนะ แล้วเขานั่งอยู่เฉยๆไม่ตบยุงเขานั่งได้ยังไงของเขาเนี่ย เราถ่ายคลิปเราก็ อดเอาไว้นะคะอดกลั้นเอาไว้นะคะไม่ตบยุงนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เป็นกำลังใจให้หยบนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้หยบด้วยเด้อนะคะวิวก็สวยโน่นหยบนั่งไลฟ์ตรงโน้นเนาะ ยุงก็กัดหยบสิ ถ่ายดูบริเวณรอบๆนะคะ คงไม่ได้คลิปเยอะคลิปเดียวนี่แหละเนาะเอาคลิปเดียวก็พอแล้วเนาะ ไม่ไหวนะคะสู้ไม่ไหวนะ สู้ไม่ไหวนะกลับบ้านเราดีกว่านะ ยุงเยอะนะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเป็นกำลังใจหยบด้วยเด้อนะคะคงต้องกางร่มกลับบ้านแล้วไม่ไหวนะคะ บ๊ายบายค่ะ